คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเต้าลิศด้วยนะคะ เมื่อล่าสุดน้องลิซ่าออกมาประกาศเซ็นสัญญากับ WASSERMAN Music สำหรับการเปิดตัวแทนทั่วโลกในการทัวร์แสดงดนตรีค่ะ ซึ่ง WASSERMAN Music คือบริษัทเอเจนซี่ด้านดนตรีการแสดงกีฬาระดับโลกนะคะ มีบริษัทแม่อยู่ที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีเครือข่ายมากกว่า 27 ประเทศทั่วโลกค่ะทำหน้าที่ดูแลศิลปินการทัวร์คอนเสิร์ตการตลาดการขายทำแบนเนอร์ partnership ต่างๆ ครบวงจรมีศิลปินเซ็นสัญญากับบริษัทนี้ก็คือระดับตัวท็อปแทบทั้งวงการ ไม่ว่าจะเป็นแรปเปอร์ดีเจนะคะอ่ะเช่นใครบ้างไม่ว่าจะเป็น Travis Scott Tyler the Creator Ed Sheeran Coldplay Billie Eilish SZA Skrillex Diplo DJ Snake ด้วยนะคะเนี่ย หรือว่าจะเป็น Flo B Kaytranada John Summit คุณลอร์ดนะคะที่เพิ่งเจอกับน้องลิซ่าที่งานก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเป็น Chappell Roan Central Cee น้องลิซ่าก็อยากร่วมงานกับพี่เขาด้วยเนาะหรือว่าจะเป็น Don Toliver แล้วก็มีคุณ Ice Spice นะคะ ก็อื่นๆอีกมากมายค่ะเป็นต้น ซึ่งตอนนี้ก็คือสามารถ search หาชื่อน้องลิซ่าได้ใน Artist Roster ในเว็บของบริษัทของเขาได้แล้วนะตอนนี้นะคะ โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยเพื่อนๆ น้องลิซ่าภายใต้สังกัด LLOUD เซ็นงานกับใครบ้างที่ผ่านมา RCA เพื่อทำเพลงนะคะ The List ดูแลเรื่อง PR ประสานงาน มิโนมิยาบิก็คือทำ comics ออกมาขาย WME จัดการเรื่องการแสดง และก็ล่าสุด WASSERMAN Music เรื่องการทำทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ คอนเสิร์ตน้องลิซ่ามาแน่นะคะ ปีหน้าแน่นอนเลยแอดว่าเพราะว่ามันจะจบทัวร์ของ BLACKPINK พอดีขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเต้าลิปังปังดัง ๆ ไปเลยค่ะสาว ปีหน้าแอดคาดว่าน้องลิซ่าน่าจะงานรัวๆๆนะคะ มาให้กำลังใจเต้าลิกันเยอะๆนะทุกคนก็ฝากไป congrats กับน้องลิซ่าที่หน้า IG กันได้นะคะ